สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน ยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย ฟ้าแมบเหลื่อมฝนตกอยู่พี่น้อง น้ำหงหมดทางหน้าพี่น้องเอ้ย กะอยู่เฮือนคนเดียวพี่น้อง แล้วกะอยู่กับสมาชิกนี่พี่น้องนี่ ผัวก็บ่อยู่ น้องก็บ่อยู่ ไปหาก้านกบก้านเขียดก้านอึ่ง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่จั่งใดก็ขอให้เพิ่นหมานๆ พี่น้อง <laughs> ไปชุดก่อนนะก็ได้สามโตพี่น้อง บัดนี้อ้นกับฝนตก บ่มีไผอยู่นำ คิดอยากพี่น้อง ส้มมะม่วงเหิมเด้พี่น้องเอ้ยนี่ มะม่วง ออกจากตู้เย็น ออกเหื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอ้นใส่ช่องแข็ง มะม่วงสาวแก้วขอนำกะเจ้าให้พี่น้องเอ้ยนี่ กับหมากแงวพี่น้อง บ่ฮู้ว่าทางไทยเอิ้นหมากหยังพี่น้อง แต่ทางลาวเอิ้นหมากแงวเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วอ้นก็เป็นแจ่วน้ำปลาใส่น้ำตาล แป้งนัว แล้วก็หมากเผ็ดข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย มา มา กินส้มกลางคืนพี่น้องเอ้ย นำกัน มา มาพี่น้องกินนำกันหมดทุกคน ว้า ฟ้าแมบเหลื่อมเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เฮือนผู้เดียวกินส้มพี่น้อง สบายดีหมดสุผู้สุคน กินส้มหมากม่วง ส้มหมากแงวพี่น้อง แกะลงไปกลืนเลยพี่น้อง มัดหนึ่ง 5,000 กีบพี่น้อง เป็นเงินบาทเท่ากับมัดละ 10 บาท แกะก่อนพี่น้อง หมากแงวนี่เนื้อบ่หลายปานใด บางคนกะคายถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ ในมันน่ะ คนกะสิกลืนแน่ สิคายถิ่มแน่แหละพี่น้องเอ้ย สิกินข้าวกะจักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย โอ้นเพิ่นเอิ้นไปกินหมูกระทะนำ เพิ่นเลี้ยงหมูกระทะ กินหมูกระทะนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ขอบมุกขอบใจอ้นใหญ่หลายๆ ได้หั่นได้นี่เพิ่นก็แบ่งมาให้น้องกินพี่น้อง กินหั่นกินนี่แนวแซ่บๆ เอิ้นน้องไปกินนำพี่น้อง ขอบมุกขอบใจหลายๆ ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อ อ้นเด้อ ให้โชคให้หมาน เสียงควาย บ่าวเต้บ่อยู่ ไปก้านกบก้านเขียดกับบ่าวตาทำ อยู่เฮือนผู้เดียวพี่น้อง กับสมุนสองโตพี่น้อง แซ่บ พากันอิ่มเฮ็ดอุลูเล่ ต้มข้าวให้หม้อบักใหญ่ แซ่บอีหลีพี่น้อง มะม่วงกะสุกแล้วพี่น้อง เหลือง เป็นมะม่วงเหิมนะพี่น้องเอ้ย นี่เป็นมะม่วงเหิม มา มา ออกส้มๆ หวานๆ มันๆ เพิ่นบอกให้ฝนเซาซะก่อน อย่าพากันไปก้านพี่น้องเอ้ย บ่ไปตอนนี้นะว่ะ ฝนมันยังตกรินอยู่พี่น้อง ย่างไป มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มะม่วง มะม่วงเหิม หมากแงวพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บหมากแงว บ่ได้กินโดนเลยพี่น้องเอ้ย มันบ่เป็นกืนกินหมากอันนี้พี่น้องเอ้ย เอาหลายๆ หมากเนาะพี่น้องเนาะ สี่หมากเลย ສົ້ມ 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 ແງວ. ບໍ່ມີດອກໝາກແງວຫວານພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ໝາກແງວສົ້ມ ໝາກໄຟຫວານມີຢູ່. ສອງເມັດເລີຍພີ່ນ້ອງ ສອງໃນ. ໝາກມ່ວງກໍເຫຼືອງຄັກເລີຍ. ອ້ນກິນໝາກມ່ວງນີ້ ອ້ນບໍ່ມັກປອກກາບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອ້ນຮູ້ສຶກວ່າກິນທາງກາບນີ້ມັນມັນ ແບບມັນບໍ່ສົ້ມປານໃດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມັນພໍດີກິນ ຖ້າກິນທາງກາບ. ໃສ່ບ່ວງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ສີ່ໝາກ. ສົ້ມຄັກ. ສົ້ມອັນນີ້. ມາ ມາ ສາວແກ້ວ ກິນສົ້ມ ສາວແກ້ວ.
เอาพี่น้อง คลิปนี้อ้นก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์จ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง